ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกร้านค้า วันนี้รายชื่อผู้สนับสนุน อยู่ที่คุณหนุ่ยไม่รู้ ตอนนี้คุณหนุ่ยอยู่ไหนไม่รู้
ผู้สนับสนุนมากมายหลายท่านหลายร้านค้านะครับ ที่ความรักษาที่ด้านนอกด้วย ถึงเวลาหลัง เข้มข้น
เรียกคู่เรียกคู่
รอบรองชนะเลิศ หาผลเลยครับ
ธนวรกิจ
ไปนะครับ
เตะพล ฟุตบอลสิบเอ็ดคนฟุตซอลความสามารถ ปังได้ครับตรงนี้
ลงลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ได้ไหม
โอ้โห
ไหลต่อไปครับ
ตามนะ
วรกิจ
มา
สามารถเปิดมาให้
โอ้ย
ยิงแสกหน้าครับตรงนี้นนทพันธ์โพพืช เลขสี่
ดูตัวหน้าดูตัวหน้า
ฟุตซอล ที่เข้มข้นเร้าใจมาก ฟุตซอลเทศบาลพรานกระต่ายครับ ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อย หกสิบ
โอ้
ธีรเดช
โยกขวา โอ้โหมีโอกาส
เตะใหม่ทางฝั่งขวาเตะคุณโพเทศ
โอ้สกัดออกไป
ยังได้บอลอยู่ไหม จากเกต
เอาเพชร
สภาพ รายการนี้เสียดายไปหนึ่งปีนะ และหนึ่งปีไม่รู้ ผู้เล่นแต่ละคนจะว่างมาหรือไม่
ลูกเดียวลูกเดียว
ยังนำอยู่ เป็นเวลาหลังสีขาวรองหนึ่งสองประตูต่อหนึ่งสีดำพรานเฒ่า
ตั้งแกใหม่ครับรองหนึ่ง
สมชาย
ธีรเดช อนุพงศ์จับไม่อยู่ อนุพงศ์นิดชมลม ผ่านเข้า เล่นใหม่ ไปได้แล้วตรงนี้จากทีม พันเพชร เปิดริมเส้นไป จาก ยกเข้ามาให้พันเพชร พันเพชรเปิดติดบล็อกหัวโต้เลย ซ้าย โยกขวา คว้าไว้ได้เลยครับเว้ย แปลกไปนิดนึงยังได้บอลอยู่ครับ ชนะวรกิจ ลุ้นระทึกเลยครับ แต่ที่รู้ว่าเข้ารอบสี่ทีม ได้ข้าวหมูกระทะ อนุพงศ์ต่อครับตรงนี้ชนะวรกิจยิง ยิงแล้วยิงเล่าเก้าก็ไม่เข้าสักที โอ้โหยังทำเป็นสองหนึ่งเหมือนเดิมครับ ตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม ณัฐวุฒิเริงสำราญซ้ายหน่อย ให้ เสนพลโพเทศ จากกิจข้ามฟากมาให้ ณัฐวุฒิ ชนะวรกิจของรองหนึ่งได้บอลบ้างเปิดย้อนหลังไปให้กับมานะชัย มานะชัยจันแสง โอกระชากโค้ง หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร น้องหมายเลขอะไรยิงหมายเลขอะไรยิงหมายเลขอะไร นนทพันธ์
ได้เฮ้ยได้เฮ้ย
ยิงประตูที่สามให้ ทีมรองหนึ่งขึ้นนำไปครับ ไปได้ไหมลูกนี้ โอ้โห ส้นไม่ตรงประตูครับ โอ้โห ศึก นี้ใหญ่หลวงครับ มานะชัยจันแถมผู้สาวตูเซฟได้ครับลูกนี้ เกมใหม่ครับฝั่งนี้ สิบสองนี่ ไปมามีลูกมาถึงเตะตะพลหาบอลเล่ เริ่ม เกมกันใหม่ครับ เตะตะพล เอาได้เล่นอีกครั้งหนึ่ง ดึงหนีออกมาครับเตะตะพลโดนฉกไปแล้วครับไปแล้วอนุพงศ์ อนุพงศ์ โอ้โห บทสกอร์จะไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ อนุพงศ์ ยิงห่างเป็นสี่หนึ่งแล้วครับ
เสียงดังไหมปะ เสียงดังไหมวะ
สกอร์ เกิดขึ้นได้ทุกขณะเลยครับฟุตซอล พันเพชร วิ่งไปสะดุดเกี่ยวขา เอาละครับได้ฟรีคิกอีกครับ อนุพงศ์ฤทธิพงศ์พรหม ไอ้หนูฟุตบอลยังได้ส่งรายชื่อให้ครูน้อยหรือยัง ไปแล้วจิรเดชคืนหลังมาครับคนเดียวทันทีครับ เกมเข้มข้นตลอดเวลาแล้วครับคู่นี้ จิรเดชขึ้นไหลขึ้นหลังมา ให้ธวัชชัยทองหวดครับ ธวัชชัยนี่ หนุ่มพานกระต่าย เป็นผู้ ติดต่อประสานงานเพื่อนๆมา รองหนึ่งก็เลยส่งเสริมสร้างสรรค์ให้ พิพัฒน์พลคืนหลังมารัตนชัย ลงไป บ้างครับ ไปได้ไหม เปิดลูกนี้มาเลยธวัชชัยทองหวดไหมครับ พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ครับพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอล ระดับไม่ธรรมดาครับ พันทิพย์มงคลพันธ์ โอ้ลูกนี้พลิกมาพันเพชรโอ้ไม่ทันครับบล็อกได้เร็วมาก
ชนะเลิศนะครับ
ธนวรกิจกระจายเงิน
ชัยชนะเป็นทีม
แต่มุมของทางฝั่งทีมพรานเข้าครับ ฉีกยาวเข้ามา
ก็ทาง
ใจเย็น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 
ก็ ต้นก็แล้วแต่ จะบ้างนะครับ
สกอร์ยังเท่าเดิมครับสี่หนึ่ง
จบแล้วนะครับ ชัยชนะเนี่ยทีมชิงเนี่ย ไปแพ้ชิงที่นี่คู่สุดท้ายนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ชิงอันดับสามสิบห้าปีนะครับระหว่างทีมบางราชนะครับกับทีม สนามมหาวิทยาลัยนะครับ
แต่มาใหม่แล้วโดนโฉบไปแล้วครับ สามารถ ยิงสวนกลับไปครับ โอ้ลูกนี้ไม่ เข้ามาเซฟได้ทันนะครับตรงนี้ ธวัชชัยทองหวด บล็อกได้ทัน
คนทีก็ไปชิงที่นู่นนะครับ
สราวุธเจริญสิริพิสาร เด็กมหาตายเรียนอยู่มน
ชิงที่นี่นะ
มนเรศวร
จบคู่นี้ก็ชิงเลยนะครับ แล้วจะหาวกันใหญ่
ตัวมหาวิทยาลัยด้วยครับสราวุธเจริญสิริพิสาร
ไม่ไหวนะครับ
สามารถ อย่างได้อยู่ไหม สับขาหลอกอีกนิดนึงไหลไปอีกหน่อยขยับไปนิดกระแทะเข้าไปอีกหน่อย ยิง
ให้เข้าให้เข้า
ลุ้นระทึกกันอยู่ครับตอนนี้ อวยพรให้เพื่อน อย่างได้บอลอยู่ครับมาแล้วอนุสรณ์โอที โอ้ มาสวยครับ พันเพชร เบอร์อะไรยิง พันเพชรหรือแม็กยิง
ไม่ใช่แม็กอะไม่ใช่แม็ก
พันเพชรหมายเลขเจ็ด
ขออภัยนะครับก่อนเป็น
ตามมาเป็นสองต่อสี่นะครับ
โอ้
ต้องฉีดยาไม่ตรงครับพิพัฒน์พลมงคลธรรม ครับและแล้วผู้ตัดสินสุรเชษฐ์นะครับก็ได้หมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังรอบรองชนะเลิศสนามหนึ่งของฟุตซอลสีขาวเข้าไปรอชิงครับทีมรองหนึ่งชนะทีมพานเท่าไปสี่ประตูต่อสอง พานเท่า ก็เล่นดีแต่ว่าประสบการณ์ต้องสร้างสมกันไปอีก
ก็เป็น
คู่ต่อไปก็เชิญครูน้อย ไล่ ยาวไปมั้ง